Easy English Phonetics Lesson 2 สระ A E I O U มีทั้งเสียงสั้นและเสียงยาวค่ะ เหมือนที่เรารู้กันนะคะว่า A E I O U เนี่ยเป็นสระในภาษาอังกฤษ คราวนี้เราจะมาเรียนรู้กันว่าสระเนี่ยมันก็มีทั้งเสียงสั้นและเสียงยาวในตัวมันเองค่ะ ตัว A นะคะ ถ้าเป็นเสียงสั้นคือ แอะ แอะ ให้นึกถึงสภาพกบโดนรถทับก็ได้ค่ะ ตัวเป็นแบนแอะ นะคะ แล้วก็เสียงยาวของมันก็คือเสียง A A เสียงตัวมันเองเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ตัว E เสียงสั้นคือ เอ เอ เหมือนเอะใจนะคะ แต่เสียงสั้นลง เอ เอ แล้วเสียงยาวเนี่ยก็เป็นเสียงตัวมันเองค่ะ คือ E ค่ะ ตัว I นะคะ คือเสียง E E นะคะ ให้นึกถึงสภาพแม่มดในนิยายนะคะ ที่ชอบร้อง อี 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 นะคะ E ค่ะ แล้วเสียงยาวก็คือเสียง I ของมันเองค่ะ ต่อไปเสียง O นะคะ คือ ออ อเหมือนพูดคำว่าอ๋อแต่สั้นลงค่ะอเสียงยาวก็คือเสียง O ตัวมันเองนะคะ ตัวสุดท้ายสระคือเสียง U ค่ะ เสียงสั้นคืออ่ะ อ่ะ เหมือนอนะนะคะอ่ะ เสียงยาวคือเสียง U ของตัวมันเองเลยค่ะ วิธีดูนะคะว่าจะออกเสียงสั้นหรือเสียงยาวค่ะ ถ้าสระอยู่เดี่ยวๆตัวเดียวนะคะ มันจะเป็นเสียงสั้นนะคะ เช่น cat C A T cat นะคะ ดูนะคะ ถ้าเป็นเสียงสั้นของตัว A คือ แอะ นะคะ แล้วตัว T คือเสียง t แอะ t ผสมกันนะคะเป็น at ตัว C คือเสียง k k k at k at เป็น cat ค่ะ ต่อไปนะคะ bed bed b e d bed ที่แปลว่าเตียงนะคะ เสียงสั้นของตัว e คือ เอ เอ ตัว d คือ d d เอ d เป็น ed ed ตัว B คือเสียง b b b ed b ed เป็น bed ค่ะ six six ที่แปลว่า 6 นะคะ S I X six นะคะ ตัว I เสียงสั้นคือ i แล้วตัว x คือ x i x เป็น x x ตัว s เสียง s s s x เป็น six ค่ะ ต่อไปคำง่ายๆนะคะ dog dog d o g dog สุนัขหรือว่าน้องหมานะคะ เสียงสั้นของตัว O คือออตัว G คือเสียง g g o g og og ตัว D คือเสียง d d d og d og เป็น dog ค่ะ ต่อไปคำว่า bus นะคะ bus bus นะคะ รถบัสนะคะ รถประจำทางค่ะ เสียงนะคะ ตัว u เสียงสั้นคือเสียงอ่ะอ่ะนะคะ ตัว s คือเสียง s s อ่ะ s us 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 ตัว b คือเสียง b b b us bus ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นเทคนิคการดูการออกสระเสียงยาวนะคะ ให้ดูว่าถ้าเกิดมีสระสองตัวชนกันในคำคำเดียว ให้ออกเสียงเป็นตัวมันเองเลย อย่างเช่นตัว A ก็ออก A เลย A E I O U ตามเสียงของมันเลยค่ะ แต่ให้สังเกตนะคะว่าคำไหนที่อยู่ตัวหน้า จะออกเสียงเป็นตัวนั้น อย่าเพิ่งงงนะคะ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ อย่างเช่นคำว่า cake cake ขนมเค้กนะคะ C A K E cake C A K E cake เห็นไหมคะ มีสระสองตัวก็คือตัว A แล้วก็ตัว E เราจะออกเสียงตัวหน้า เสียงตัวหน้าของมัน เสียงยาวของมันก็คือตัว A เลย ใช้ได้เลยนะคะ A คราวนี้เสียง A ใส่ตัว K ไป เสียง K คือ K A K เป็น egg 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 นะคะ ตัว C ก็คือเสียง K K K egg K egg เป็น cake ค่ะ ต่อไปค่ะ feet feet F E E T feet นะคะ เท้าไหล่ข้างนะคะ ดูมีสระสองตัวชนกัน e กับ e ให้เลือกตัวหน้าในการออกเสียงนะคะตัวหน้าคือเสียง e เพราะฉะนั้น สระเสียงยาวของตัว e ก็คือตัวมันเอง e e ใส่ t เสียง t คือ t นะคะ e t e t eat ตัว f คือเสียง เสียงเหมือนงูเห่านะคะ eat eat เป็น feet ค่ะ ต่อไป hide hide h I D E hide แปลว่าแอบนะคะ มีสระชนกันสองตัว I กับ e เลือกออกเสียงตัวหน้า เสียง I คือเสียงมันเอง ตัว D คือเสียง d I d I I ใส่เสียงตัว h ไปนะคะ เสียงถอนหายใจ h h I'd hide I'd hide ต่อไปคำว่า joke joke J O K E joke เรื่องตลกขบขันนะคะหรือว่า ขำขัน O กับ E ชนกันออกเสียงเป็น O ค่ะ O ตัว K คือเสียง K oak oak ตัว J คือเสียง เสียงเหมือนคุณครูห้ามคุยในห้องนะคะ J oak oak joke joke ต่อไปคำว่า rude rude R U D E rude นะคะ หยาบคาย มีสระชนกันสองตัว ตัว U กับตัว E ออกเสียงตัว U ค่ะ U นะคะ ตัว D คือเสียง d u d wood wood ใส่เสียง R นะคะ คือเสียง er แต่ม้วนลิ้นเข้าไปข้างใน er wood rude er wood rude อันนี้เป็นการออกเสียงในแบบพยางค์เดียวนะคะ ถ้ามี 2 หรือ 3 พยางค์เนี่ย ก็จะมีกรณียกเว้นนะคะ การที่ออกเสียงพยางค์เดียวให้ชัดเจนเนี่ย จะทำให้ภาษาอังกฤษของเราสำเนียงดีขึ้น แล้วก็จะช่วยได้เยอะนะคะ ตอนท่องศัพท์ค่ะ เพราะว่าจะออกเสียงได้ถูกต้อง แล้วก็เวลาจำความหมายของศัพท์เนี่ย เราจะจำได้ดีขึ้นค่ะ เรามาลองทดสอบกันนะคะว่าเราจะแยกสระเสียงสั้นเสียงยาวกันได้ไหมคะ Bag bag B A G bag กระเป๋าค่ะ เสียงสั้นหรือเสียงยาว สระตัวเดียวนะคะ เสียงสั้นค่ะ ตัว A เสียงสั้นเป็นตัวไหนเอ่ย แอะ ตัว G เป็นเสียงเกแอะเก egg แอะเก egg ใส่เสียงตัว B ที่เป็นเสียง b เข้าไปนะคะ b egg b egg bag bag กระเป๋าค่ะ ต่อไปนะคะคำว่า vote vote V O T E V O T E vote ที่แปลว่าออกเสียงนะคะ เหมือนออกเสียงเลือกตั้งค่ะ มีสระกี่ตัวเอ่ยสองตัว ตัว O กับตัว E เพราะฉะนั้นเราออกเสียงเป็นสระเสียงยาวของตัว O คือ O ตัว T คือเสียง T T O T O T O T ใส่ตัวฟันกระต่ายนะคะทำหน้าให้เหมือนกระต่ายค่ะ vote vote นะคะ อย่าลืมนะคะว่าภาษาอังกฤษไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ มันฝึกฝนอดทนพยายามไม่นานแล้วก็จะเก่งเองค่ะ ฝึกฝน ฝึกฝน และฝึกฝน practice practice and practice ครูเอาใจช่วยค่ะ